สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้มารีวิวสายดับเพลิงญี่ปุ่นนะเอ้ยท่อดับเพลิงญี่ปุ่น งงอยู่เนี่ย อ่านี่ที่สั่งมาแล้วที่พี่ๆ เอฟ ซี ถามกันเยอะเลยจริงๆหัวนี่เปลี่ยนได้นะ อ่ะอันนี้หัวนี่ขายต่างหากนะหมุนนี้ อ่ะแป๊บนึงนะ จริงๆตัวเนี้ยติดมาเนี่ย อ่ะรวมภาษีนำเข้า รวมอ่า ค่าขนส่งจากญี่ปุ่นละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อหัว อันนี้จะขายต่างหากอันนี้ก็ซื้อแยกมาต่างหากนะครับ เอาไว้เปลี่ยนตัวนี้เป็นหัวบานอ่ะเดี๋ยวลองรีวิวหัวแหลมก่อน อ่านี่นะ มาพร้อมกับสายดับเพลิง หนึ่งจุดห้า นิ้วอันนี้อันนี้ไม่ได้ขายนะก็คือเราสูบน้ำอย่างนี้เห็นไหม เราสูบน้ำใช้กับหัวแหลมตอนนี้ปั๊มที่เราใช้อยู่ก็คือสองนิ้วนะฮะ ปั๊มเครื่องยนต์สองนิ้วแล้วก็ทดให้มันเหลือ หนึ่งจุดห้า แล้วลากสายกับสายดับเพลิงญี่ปุ่นมายี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรได้ประมาณนี้นี่หัวแหลม โหไกลเนอะ ไกลดีว่ะ เฮ้ยเข้าท่าเว้ย เนี่ย เอาไว้ลด โอ้ฉีดทุเรียนนี่มันเลยนะแต่ว่าเปลืองน้ำยามากเราไกลมากเลยพี่ ดู โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวนี้ดู อ่ะดับเครื่องก่อนครับอ่ะลองเปลี่ยนหัวนี้ดูนะ อันนี้พันเก้านะพันเก้าร้อยบาทนะ ไอหัวเนี้ยซื้อมาพันพันหนึ่งละเดี๋ยวบวกค่าส่งอีกแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เท่าไหร่วะเนี่ยพันแปดนี่หว่า หัวนี้เอาสองพันสามหัวเดียวเนี่ย บวกกำไรค่าส่งหน่อยนึง อ่าลองดูหัวบานหัวบานโอ้โห อ่าหัวบานเฮ้ยบานมันก็ไกลได้นี่หว่า บานได้ไกลไกลไกลได้เออก็ไกลพอๆกันเออไกลพอๆกันเลยพี่นู่น นี่ใช้กับปั๊มโรบินสองนิ้วนะฮะลดเหลือ หนึ่งจุดห้า พี่จำราคาด้วยนะผมก็จำไม่ได้นะ ตอนนี้ซื้อมาแล้วก็มาบวกค่าขนส่งบวกภาษี บวกกำไรนิดหน่อย อ่ะก็ตกราคาตามที่แจ้งเลย อ่านี่นะ อ้าวโหมันไกลดีแท้ว่ะ เออเนอะ ไกลจริง โอ้น่ะ ทำไมมันไกลกว่าอ่า ด้ามพ่นยาหรือว่าปั๊มพ่นยาสามสูบวะ เออนี่ก็ครั้งแรกของผมนะผมตื่นเต้นนี่ก็เพราะครั้งแรกของผมแหละที่ผมรีวิวเป็นเรื่องเป็นราวของญี่ปุ่นเนี่ย ด้ามพ่นญี่ปุ่นสายดับเพลิงญี่ปุ่นเห็นไหมลำเลียงน้ำนี่ยี่สิบเมตรนะ แล้วก็มาพร้อมกับโรบินเนี่ยปั๊ม ปั๊มสูบน้ำเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นไหม อี วาย หนึ่งห้าเนี่ย นะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้พี่ๆอ่ะใครสนใจนะขายสายหัวดับเพลิงนะขายหัวดับเพลิง นี่แล้วก็มีอันนี้ อันนี้นี่เป็นหัวบานมาเลย แต่มันเป็นท่อแบบพลาสติกไว้พี่แต่อันเนี้ยซื้อแพงกว่าเพื่อนเลย อันเนี้ยขายอยู่ สองพันเก้าร้อย นะ เซตนี้คือ สองพันเก้าร้อย นะฮะ เป็นหัว บานหัวแหลม ก็คือปรับได้เหมือนตัวนู้นเลย อ่า ตัวนู้นถ้าหัวแหลมอย่างเดียว หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อันนี้ สองพันเก้าร้อย แล้วหัวเมื่อกี้ขายเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนี่ หัวนี่จำไม่ได้แล้วนี่ เดี๋ยวต้องไปย้อนในคลิปเอานะพี่นะ <laughs> โอเคก็ถือว่าแบบประทับใจในในคุณภาพแล้วก็ความแรงของด้ามพ่นนะฮะ นี่แค่ปั๊มสูบน้ำเฉยๆนะไม่ใช่ปั๊มดับเพลิงนะ ถ้าเป็นปั๊มดับเพลิงเนี่ยโอ้ยมันจะขนาดไหนวะเนี่ย เอ้าใครชอบก็สั่งเข้ามานะครับมีไม่มากนะครับสั่งมานิดเดียวครับสวัสดีครับ